ผู้หญิงคนนี้เพิ่งจิบเครื่องดื่มน้ำอัดลม ผลคือฟันเธอหลุดเพราะโดนกรด เธอสำลักกระทันหัน ฟันเธอก็หลุดออกมาอีก ผู้หญิงคนนี้ถึงกับตะลึง แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าคือ ผิวหนังที่มือของเธอกำลังลอก นิ้วมือก็เริ่มค่อยๆ หายไปหนุ่มหล่ออยู่ข้างๆถึงกับตะลึงไป5 วินาที นึกว่ากำลังจะได้รับข้าวกล่อง คลาร่ารีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ คนที่เห็นก็พยายามหยุดเธอ คลาร่าแค่ยกมือขึ้นด้วยความโกรธจัดยางก็กระเด็นออกไปแล้ว แล้วเธอก็รีบเข้าห้องน้ำ ใช้สองนิ้วที่เหลือ ผลักหนึ่งครั้ง เพื่อล็อกประตูบานใหญ่ แม่เอ๋ย ตอนนี้ใบหน้าคลาร่าเริ่มผิดรูปเรื่อยๆ ขนาดลูกตายังจะไหลหลุดลง มันดูเหมือนอีโมจิที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์ของคุณหรือไม่ ทันใดนั้นเธอรีบเทกระเป๋าบนโต๊ะห้องน้ำ รีบดึงขวดโคลาสีน้ำเงินออกจากกระเป๋าของเธอ รีบกินจนบ้าคลั่ง ทันทีหลังจากนั้น ลูกตาค่อยๆ กลับสู่ตำแหน่งเดิม แต่ผิวหนังก็เริ่มหายกลับไปเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ผลที่ได้ในไม่กี่วินาทีต่อมา
等到翠
รอจนคลาร่าตื่นขึ้นมา การเคลื่อนไหวของเธอสามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่ใจต้องการ และสามารถรับรู้ทุกสิ่งรอบตัวได้อย่างเฉียบขาด จู่ๆ FBI ก็เล็งปืนมาที่เธอ คลาร่าไม่หวั่นแม้แต่น้อย เธอแค่ขยับมืออย่างเบาๆ ยกเว้นเจมส์ทุกคนก็เป็นลมล้มลงพื้นกันหมด เจมส์กลัวถึงขั้นช็อกเลยทีเดียว คลาร่าเดินเข้าใกล้เขาทีละก้าว ปืนกระบอกเล็กก็เริ่มสั่นคลอนด้วยความกลัว กระสุนตกลงพื้นเองจนหมด นี่มันเป็นไปได้ยังไง
这一切究竟是怎么回事？
ผู้หญิงคนนี้กำลังไปส่งอาหารจานด่วน ส่งผลให้ชายฉกรรจ์หลายสิบคนรีบออกไปต้อนรับเธอ พวกเขาจับตัวเธอไป รอจนกว่าเธอจะตื่นอีกครั้ง พบว่าเธอมีแผลที่ท้อง โดยไม่รอให้เธอตอบโต้กลับเลย แล้วเอาเธอไปขังอยู่ในห้องมืด ก็ยิ่งพูดไม่ออก พวกอันธพาลนั่นที่กล้าทำลามกกับเธอ ความโกรธของคลาร่ามาถึงขีดสุดของเธอ เธอด่ามันหนึ่งประโยคว่า 96226 เคนเลียที่นิ้วมืออย่างเลือดเย็น แล้วฟาดไปหนึ่งครั้ง ตามด้วยชกด้วยมือสลับเตะด้วยเท้า
又是一顿拳打脚踢。
เมื่อพวกของเขาเห็นแบบนี้ก็เลยรีบดึงชายคนนั้นออกไป ความรู้สึกของคลาร่าตอนนี้คงจะเจ็บปวดมาก กลับกลายเป็นยาลึกลับที่รั่วไหลในท้อง ผงสีน้ำเงินจำนวนมหาศาลซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอ จากนั้นดวงตาของคลาร่าก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทันที เธอเริ่มสูญเสียการควบคุมร่างกายของเธอ เธอลอยขึ้นไปในอากาศ นี่คือขั้นตอนของการพัฒนาสมอง 20%แล้ว 20%หมายความว่าอะไร อย่างที่เรารู้จักสมองของสัตว์มันจะพัฒนาเพียง 5%ส่วนสมองของมนุษย์จะมีการพัฒนาเพียง 10%ขึ้นอยู่กับ 10%เราได้บรรลุสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ลองนึกดูว่าพัฒนา 20%จะน่ากลัวขนาดไหน กับอาการชัก คลาร่านั่งลงบนเก้าอี้อย่างสบายๆ ตอนนี้เธอดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ณ เวลานี้ ไอ้คนอันธพาลกำลังพยายามจะทำไม่ดีกับเธอ คลาร่าสิ่งนี้แล้ว เผยให้เห็นความรู้สึกเหมือนไอคอนตัวที่ 3 ในโทรศัพท์ของคุณ แล้วค่อยๆทางขาออก เขาเดินไปทางคลาร่าด้วยใบหน้าลามก ผลลัพธ์ต่อจากนั้นคือ ในตอนนี้ดูเหมือนคลาร่าจะถูกครอบครองโดยเทพเจ้าแห่งสงคราม เธอสังหารพวกนั้นทั้งหมดในเวลาไม่ถึง3วินาทีด้วยซ้ำ ทั้งที่รู้ตัวว่าถูกกระสุนยิงเข้าที่ร่างกาย เธอก็ไม่มีสีหน้าที่เจ็บปวดเลย แถมหยิบกระสุนออกมาทุกเม็ดอย่างซิวๆ จากนั้นคลาร่าก็ไปถึงโรงพยาบาล แค่ในพริบตาเดียว ภาษาจีนอยู่บนป้ายถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษโดยอัตโนมัติ จากนั้นเธอก็ตรงไปที่ห้องผ่าตัด หลังจากดูภาพเอ็กซเรย์ของคนไข้แล้ว เธอก็เหนี่ยวไกฆ่าคนไข้ในการผ่าตัดทันที แล้วพูดเสียงดังว่าไม่มีใครช่วยเขาได้หรอก เพราะเนื้องอกมันลามไปถึงสมองแล้ว หลังจากนั้นคลาร่าสั่งให้หมอเอายาออกจากร่างกายเธอ แต่พอหลังจากเอาออกก็พบว่าเหลือเพียงอีกครึ่งหนึ่งของตัวยาเอง ปรากฏว่ายานี้สามารถพัฒนาสมองให้บรรลุผลได้ถึง 100% แม้ว่าคลาร่าจะถึงแค่ 20% เธอรู้พร้อมกับการแพร่กระจายของตัวยา ชีวิตของเธอใกล้จะถึงจุดจบ คลาร่าจึงไปหาหัวหน้าแก๊งนักเลง ตอนนี้หัวหน้าแก๊งยังผ่อนคลายสบายๆมาสอแตงกวาฟังเพลงเบาๆ โดยไม่รู้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาโดยสมบูรณ์ คลาร่าไม่พูดอะไรเลย เธอแค่ดึงมีดออกมาแทงไปที่ขาเขา ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้หัวหน้าแก๊งลุกขึ้นทันที แล้วเธอเอามือขึ้นไปจับหน้าผากเขา เพื่ออ่านความทรงจำของเขาให้ไว เพราะต้องหายาอีก3อันที่เหลือ เพื่อรักษาความมั่นคงในร่างกาย หลังจากทราบตำแหน่งที่แน่นอนแล้ว เธอรีบเดินทางไปที่สนามบิน มาถึงตอนนี้สมองของคลาร่าได้พัฒนาแล้ว 100% บอกลาการสักตัดอบแห้งไปได้เลย เธอสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ตามใจต้องการ จากนั้นเธอก็โทรหาหัวหน้า FBI เพื่อรายงานสถานการณ์ แต่เจมส์ก็ไม่เชื่อ ผลลัพธ์คือวินาทีต่อมา จริงๆ แล้วมีปากกาสีแดงอยู่บนโต๊ะ เธอสามารถมองเห็นทุกย่างก้าวของเขา สิ่งนี้ทำให้เจมส์อดไม่ได้ที่จะเชื่อคลาน่า หลังจากนั้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ขึ้นภาพผู้ชาย3คน FBI ตามเบาะแสและจับอาชญากรที่สนามบินได้สำเร็จ ขณะเดียวกันหัวหน้าแก๊งอันธพาลหลังได้รับข่าว ก็ส่งคนไปจัดการกับเจ้าหน้าที่ FBI ทุกคนทันที รอจนคลาร่ามาถึง สงครามกำลังจะเริ่มขึ้น สมองของผู้หญิงคนนี้ได้รับการพัฒนาถึง 60% แล้วมองแค่แป๊บเดียว ก็สามารถสร้างสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นในพื้นที่แรงบิดได้ รอยถึงกับมึนงงอยู่ตรงนั้น และสั่งลูกน้องให้จัดการกับคลาร่าทันที ผลลัพธ์ในไม่กี่วินาทีต่อมา ก่อนเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้ ต่างมองหน้ากันแบบงงๆ เตรียมตัวสู้กับเธอ แต่ก่อนที่พวกเขาจะสัมผัสแม้แต่ขนของคลาน่าพวกมันก็ลอยขึ้นไปในอากาศแล้ว ด้วยการขยับมือที่บางเบาของเธอ เจ้าเด็กน้อยถึงกับโดนทุบทะลุกำแพงคอนกรีตเลย จากนั้นคลาร่าก็เดินไปหารอยอย่างช้าๆ และหยิบกล่องนั้นออกไปแบบซิวๆ รอยโกรธจนจะเป็นบ้า แต่ขยับตัวไม่ได้แม้แต่1มิลลิเมตร แล้วเธอก็พาเจมไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง เพราะเธอรู้ว่าเธอยังมีเวลาเหลือไม่มาก และความหมายของชีวิตคือการให้ เธอจึงอยากแบ่งปันความรู้ของเธอ คลาร่าเปลี่ยนรูปมือของเธอให้พวกเขาดู แล้วบอกผู้เชี่ยวชาญว่า อะไรที่เราเห็นก็แค่สภาวะของการปรับโครงสร้างเซลล์ใหม่ และ1บวก1ก็ใช่ว่าจะเท่ากับ2เสมอไป นี่เป็นเพียงวิธีที่มนุษย์นิยามมันขึ้นมา สมมุติว่ามีรถยนต์กำลังวิ่งอยู่บนถนน เมื่อเร่งความเร็วสูงสุด รถจะหายไป สิ่งเดียวที่พิสูจน์ได้ก็คือเวลา ดังนั้นสิ่งเดียวที่วัดได้ในโลกนั้นคือเวลา ผู้เชี่ยวชาญอึ้งจนไม่เข้าใจว่าจะออกมาเป็นยังไง ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นนอกประตู ปรากฏว่าหัวหน้าแก๊งพาลูกน้องเข้าไปจัดการ คลาร่าเห็นแบบนี้แล้ว เธอรีบขอให้ผู้เชี่ยวชาญฉีดยาเข้าร่างกายเธอให้หมด เธออยากให้สมองพัฒนาเต็มที่ก่อนที่มันจะหายไป ยาที่ฉีดเข้าสู่ร่างกายจำนวนมาก คลาร่าพ่นรังสีอุลตร้าแมนออกมา ณ จุดนี้สมองเธอได้เติบโตขึ้นถึง 70%แขนของเธอค่อยๆ ดำคล้ำ เติบโตเหมือนต้นไม้มีพิษ กินสารและพลังงานทั้งหมดที่มีในห้อง จู่ๆหน้าจอก็สั่นคลอน ทุกคนมาสู่พื้นที่สีขาว ในเวลาเดียวกันซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ถูกสร้างขึ้นจากอากาศที่บางเบา ณ จุดนี้สมองของคลาน่าเติบโตขึ้นถึง 90%เคลื่อนตัวโดยตรงไปยังหอไอเฟล จากนั้นไปยังไทม์สแควร์ที่คนกำลังพลุกพล่านเยอะ ด้วยสองมือโบกขึ้นเล็กน้อยเวลาก็หยุดหมุนทันที หลังจากนั้นก็เหมือนเราดูหนังอยู่ ปัดขวาก็เลื่อนไปข้างหน้าอย่างเร็ว พอปัดซ้ายก็เลื่อนไปข้างหน้าอย่าง slow อารยธรรมมนุษย์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในสายตาของเธอ ไม่นานหลังจากที่มันกลับสู่สมัยดึกดำบรรพ์ปัดอีกครั้งก็ย้อนไปยุคไดโนเสาร์ แล้วยังไปเห็นบรรพบุรุษของมนุษย์ กับการปะทะกันต่างศตวรรษทำให้คลาร่าข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลาและอวกาศอีกครั้งทำนายความพินาศของแผ่นดิน ณ จุดนี้ สมองของเธอเติบโตขึ้นถึง 99%พร้อมกันนี้หัวหน้าแก๊งนักเลงก็หาเธอเจอ แต่พอเขากำลังจะเหนี่ยวไกไปที่เธอ เซลล์ในร่างกายของคลาร่าถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันทันที ด้วยการเติบโตของสมองถึงระดับ 100%คลาร่าก็หายตัวไปในอากาศเหลือเพียงเสื้อผ้าที่เธอใส่ หัวหน้าแก๊งนักเลงโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เธออยู่ที่ไหน ตอบฉัน ตอบฉันสิ สุดท้ายเขาถูกยิงโดยเจมส์ดับลงคาที่ ทันทีที่เจมส์ก็ทำหน้าสงสัยว่าคลาร่าหายไปไหน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ได้รับข้อความ ข้างในนั้นเขียนว่า ฉันอยู่ทุกที่ ที่จริงเธอกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลก แล้วปัญหาก็มาถึงแล้ว สมองของคุณพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว ฉันชื่อโคกาอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ แล้วพบกันใหม่